สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอกล้องบันทึกหน้ารถตัวใหม่นะครับ รุ่น บี ห้าสิบ จาก Anytek นะครับ ตัวนี้มีทั้งแบบที่เป็นบันทึกด้านหน้าอย่างเดียว แล้วก็ออปชันเสริมเป็นบันทึกหน้าหลังนะครับ เป็นกล้องหลังได้ด้วย หน้าจอใหญ่สี่นิ้วนะครับ ปุ่มกดด้านข้างแถวเดียวกัน ใช้งานมือเดียวได้สบายนะครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนมุมมองของกล้องได้ครับ อันนี้หน้ารถนะครับ กล้องด้านหน้ากล้องตัวใหญ่ อันนี้จากกล้องตัวเล็กนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง ตัวนี้ทั้งภาพกล้องหน้าและกล้องหลัง จะดีกว่ากล้องที่เป็นบันทึกหน้าหลังที่สวมขอบทับกระจกนะครับ ข้อดีอีกอย่างของตัวนี้คือ ข้อเสียละกันนะครับ ของกล้องที่สวมกระจก เลนส์มันจะเลนส์บันทึกจะอยู่ด้านนี้ พอเราติดตั้งไปเนี่ย เราปรับกระจกเข้าหาตัวเองเพื่อจะมองด้านหลังนะครับ เลนส์มันจะเฉียงออกไปทางด้านซ้าย ถึงแม้ตัวเลนส์จะปรับได้ก็ตามนะครับ มันก็จะไม่กินหน้ารถทางขวา มันจะกินการบันทึกไปทางซ้ายมากกว่า แต่ถ้าเราติดเป็นแบบนี้ เป็นกล้องบันทึกหนึ่ง ข้อดีคือบันทึกหน้าหลังได้เหมือนกันนะครับ ความละเอียดกล้องหน้าและหลังจะละเอียดกว่าตัวที่เป็นครอบทับกระจก และที่สำคัญอ่าเลนส์ตัวนี้กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ ด้านหน้า ก็คือเก็บได้หมดนะครับอ่าเมนูการใช้งานตัวนี้ก็ง่ายครับ นี่เป็นภาษาไทยทั้งหมด มีเมนูหลากหลาย เวลาเปิดบันทึกโหมดวิดีโอบันทึกเสียงนะครับหน้าตามันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ Anytek แท้นะครับแบรนด์นี้เชื่อใจไว้ใจได้ในคุณภาพนะครับ ชัดทั้งกลางวันกลางคืน ขอบคุณครับ